สวัสดีครับทุกคน ผมโจ้หนึ่งในฝ่ายนรกจาก Twin Monkey นะครับ วันนี้เกม Crypto Planes ซึ่งเป็นภาคต่อของเกม Crypto Car ครับ เขาเปิดให้ทำ IDO whitelist นะครับ ซึ่งผมคิดว่าควรจะทำแน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวเกม Crypto Car เนี่ยก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ และมีคนรอเข้าเกม Crypto Planes อยู่เยอะแน่ๆครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ราคา IDO มาเนี่ยรับรองว่ากำไรแน่ๆครับผมผมคิดว่านะ แต่ว่าก็เหมือนเหมือนที่บอกครับ มันไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ผมก็ใส่เต็มแน่นอนครับ ซึ่งตัวเกม Crypto Planes เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Crypto City Metaverse นะครับ ซึ่งก็จะไปอยู่รวมกับไอตัว Crypto Car นั่นแหละครับ ไอ้ whitelist อันนี้นะครับเขาจะหาผู้ชนะ พันห้าร้อย คนนะครับ โดยที่ ห้าร้อย คนเนี่ยจากคนที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ แล้วก็อีก พัน คนเนี่ยจะมาจากการ random นะครับ เราก็มีโอกาสได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำคะแนนมากมายก็ตามครับ ตัว whitelist เนี่ยเพิ่งเริ่มวันนี้ตอนประมาณ สี่โมงเย็นครับ ก็รีบเข้ามาทำกันนะครับ ปิดวันที่ สิบสี่ ครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนครับ เวลาไทย วิธีทำก็ง่ายๆครับ ก็ล็อกอินเข้ามา แล้วก็จอย Telegram ครับ แล้วก็เอา username มาใส่ มีแอดด้วยนะครับทุกคน จอย Telegram Group ให้ให้ครบครับ แล้วก็ไป follow Twitter ครับ ไป retweet ครับ แล้วก็แท็กเพื่อน สาม คน ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Twitter ให้แท็กเดี๋ยวแท็กผมก็ได้นะครับ เอ๊ะ มันแท็กซ้ำกันได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เดี๋ยวผมทิ้งไอตัวไอ username ของ Twitter ผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อคนไหนอยากแท็ก แล้วก็ไปจอย Discord Server ครับ แล้วก็ไปเข้าเว็บไซต์ของเขาครับ วันละครั้งครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเข้าเราจะได้บวกหนึ่งคะแนนครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือใส่กระเป๋า MetaMask ของเราครับ บี อี พี ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้กันนะครับ จะได้ IDO whitelist แล้วก็ผมก็หวังว่าผมเองก็จะได้ด้วยครับ จัดเต็มไหมไอ้ stake ผมก็ stake แล้วนะ stake สองร้อยสี่คา ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยผมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.